สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยแล้วนะครับกับการนำเสนอ เหรียญของหลวงปู่ปุตตาปัญญาธโรเจจิอายุยืน111 ปี 6 ราชการหรือ 6 แผ่นดิน มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยแล้วนะครับ นี่จะเป็นรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นไพรีพินาศนะครับ เป็นเหรียญนั่งพานรุ่นแรก เดี๋ยวเราไปชมตัวเหรียญกันต่อนะครับ นี่เป็นเหรียญไพรีพินาศนะครับเหรียญนั่งพานรุ่นแรกของหลวงปู่บุดดานะครับ เพื่อนๆ อันนี้เป็นรายการที่3นะครับ ชุดกรรมการพิเศษ2นะครับ มีจำนวนทั้งหมด159 ชุดครับ1ชุดมี4เหรียญนะครับผม <coughs> มีเนื้อนวะเนื้อชนวนเนื้อทองแดงและเนื้อสตะนะครับ มี4เนื้อส่วนตัวนี้เป็น เนื้อนวะลายเสือนะครับ หน้ากากเงินนะครับ เป็นงานประกบ3ชิ้นเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิ เต็มองค์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้เป็นหน้ากากเงินนะครับ ผมพื้นด้านหลังเป็น เนื้อนวะนะครับ แต้มสีทองทำลายเสือไว้นะครับ เรียกนวะลายเสือนะครับ ลงยา จีวรสีส้มนะครับ ขอบด้านข้างเขียนหลวงปู่ปุดดา ปัญญาธโรวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ ข้างบนก็เป็นรูปพระพุทธรูปอยู่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะครับ ขอบด้านข้างนี่เป็นมังกร2ตัวนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเงิน นะครับ เป็นงานประกบ3ชิ้นนะครับเพื่อนๆในงานประกบ3ชิ้น ลงยาหัวมังกร สีส้มนะครับ ลงยาตัว ลงตา ลงยาตัวมังกรสีเขียวนะครับ ลงยาตัวมังกรสีเขียวทั้งสองข้างนะครับเพื่อนๆ เป็นเนื้อเงินทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ นั่งอยู่บนราหูอมจันทร์ นะครับ แล้วก็มีอักขระและยันล้อมรอบ อยู่นะครับ นี่นะครับ อยู่บนราหูอมจันทร์นะครับ นี่ มียันมีอักขระอยู่นะครับ แล้วก็มีหมายเลข11นะครับ ชุดกรรมการ ได้หมายเลข11มานะครับ นี่ครับมียันอยู่สองฝั่งมีอักขระล้อมรอบ ท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับล้อมรอบ นี่ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับเขียนด้านล่างไว้รุ่นไพรีพินาศนะครับวัด อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับพ.ศ. 2563 รุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เหรียญไพรีพินาศของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินขอบเงินนะครับเป็นงานประกบ3ชิ้นนะครับเพื่อนๆ งานประกบ3ชิ้นนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ